มึงแน่พี่น้องแลอยู่แต่งาม
พี่น้อง ยายเกดจนตกใจ
เขาท่าแล้วพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้มื้อสิหมานเนาะยายเกดเนาะ
เฮ้ ยแม่นจ้า
เอามึงแน่พี่น้อง
พี่น้องเฮ้ ย
ช็อตแหลกแหงมันเฮ็ดกอสองดอกสองจูม
ว่ามันสิหมานบ่มื้อนี้อู้ใส่ราคาพ่อไง
อ่าหลุดน้ำกันจนหอ้ดท้ายคลิปพุ่นละพี่น้องความใด
อุ ย
สวัสดีครับ ทักทายกันย่ำเช้าๆพี่น้อง พอกันเสาร์วันที่แปดกรกฎาคมปีหกหก หมายที่มาเมื่อนี้กับป้าน้องเมฆเด้อพี่น้องมาหลุนน้ำกันว่าสิได้สิหมานบ่ เดินทางน้ำกันสามสี่คนเมื่อนี้เป็นช่วงเฮ็ดบ่ค่อยหลายนั่นล่ะพี่น้อง เปลี่ยนไม้ไปมาระหว่างปลาบันบกกับปลาน้องเมฆเมื่อวานกับมันอยู่พี่น้องเมื่อวานนี่ไปไม้ปลาบันบก มันผึ่งดำเมื่อวานนี่ หาหลุนน้ำกันพี่น้องไม้ปลาน้องเมฆสิหมานบ่ หลุนน้ำใจเกดอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มามา เอฟ ซี พี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำยายเกดเด้อจ้ามื้อนี้เขาไม้ปลากอค่ะเห็ดกอค่ะมื้อนี้
อ่ะผลเจอแล้วเด้อพี่น้องนะเอามึงแน่พี่น้อง
เฮ้ ย
ช็อตแหลกแหงมันเฮ็ดกอสองดอกสองจูม
ว่ามันสิหมานบ่มื้อนี้อู้ใส่ราคาพ่อไง
อ่าหลุดน้ำกันจนหอ้ดท้ายคลิปพุ่นละพี่น้องความใดความหมันสิซ้ำใด
อุ ย
เอาตอนนี้เฮ็ดกอหน้าแหงพี่น้อง
ยังเหลืออยู่
เอาถูกเพชรอีกคือเก่า
เอา
เอาตัวนี้เฮ็ดผึ่งขาวพี่น้อง
มันสัญญาณของมันขี่ตัว
ผึ่งขาวเริ่มเห็นแล้วเนาะ อ๋อผึ่งดำยายเกตมานี่
เฮ้ย
มาบัดน้องเมฆกับมันผึ่งดำอีกแล้ว
อีหยังนี่โอ้หอย
เอาอีกดอกหนึงพี่น้อง
โอ้ ย บ่ผิดหวังตัวละเนาะ
เขาท่าอยู่เขาท่าอยู่บ้านนี่เป็นตาหาวอยู่ คือบ่ยายเกต
โอ้ก็คือละเนาะ
<laughs> เขาท่าเนาะ
สองดอกคุณ
ปื้อมีแต่ดอกงามๆพี่น้องเป็นเห็ดกอ
พอสิอยากมาไม้นี้
เอ้ยดอกยางงามเลยพี่น้องมึงเนี่ย
จังสี่ก็เป็นตำหมานอยู่ตัวละพุ่น
เขาทาอยู่เนาะ
แม่น
เอามาปลาบันน้องเมฆที่มีเห็ดกอเด้อพี่น้อง
ตัดใส่ไม้อย่างเดียวมื้อนี้
อืม พออีกบ่ยายเกต เขาทาอยู่เนาะมันนี่เนาะ ตัดใส่ไม้ใดกับพ่ออยู่พี่น้อง จักดอก
คุณหมูกระโดด
จักดอกล่ะ นั่น เอาส่งไปตะหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้เอามีห้อยแท้แน่พี่น้อง
เออสร้างมัน
แต่ก็สวยอยู่ดอกนั่นเนาะแกงไหนอยู่เอาดอกนี่สวยบ่มีตำหนิเลยพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ยพี่น้อง นี่เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นกำลังสิเอา
นี่
นี่
ปื้อนี่
ยายเกดมาเอานั่นเอาหน่อยหนึ่ง
อืมแท้ไปหน่อยนึงเอาอีกดอกนึง
เฮ้ย
โอ้ยเขาทาอยู่พี่น้องมื้อนี้เขาทาอยู่
เขาท่าเขาท่า เสือล่าเดินเต็มเลย
อืม เนี่ยไปแต่ไกลก็เห็นเนาะ
เห็นเห็นสองดอก
เนี่ยไปแต่ไกลกระแดงจึงเคืองเลย เอาลุยเจ๊เกตบันอุ้ยดอกงามแห้ง
จะลุยแล้วเนาะ
มันสีแดงแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้
โอ้ย
เมื่อวานนี่ดำล้วนเมื่อวานนี่ <laughs> อีกดอกนึงพี่น้องอุ้ยยางงาม
เฮ้ ย งามมากมันนี่
เอารอลุ้นน้ำกันถูกคมถูกไม้เด้อพี่น้องมื้อนี้
ผมนี่เขาตัดนอนเขา
พออีกเนาะ
พ่อเบิ้ลเพอเลย
โอ้ขาทาอยู่มื้อนี้ตัดใส่ไม้ได้กับปผาดพี่น้อง
เต็ม เต็มตาแต่ดอก
เฮ้ยเอาได้อยู่บ่
โอ้ก็ได้เนาะเนาะ
อย่างเนาะ
แม่นรุ่นผู้เก็บติละเนี่ย
คุณผู้เก็บ <laughs> เอาตัวนี้เฮ็ดหน้าขาวพี่น้องเอาไว้ก่อน
เอาไปก่อน
นะยางเวียนเลยเนาะ
นางเวียน
<laughs> ดอกใหญ่แห้งพี่น้องเอามาเน็ตกอเด้อพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยดอกงามๆเลยอีกดอกนึงเถาเนาะ
แม่นจ้า อุ้ย
เอาส่งติดเต็มตาเร็วอยู่ดอกมื้อนี้
แม่นแม่น
มีแต่ดอกใหญ่ๆพออีกเนาะ
โอ้ยสองดอกเท่าบาน
สองดอกปุ้ยมีแต่ดอกเพอเวอร์เกือบเลยพี่น้องพุ่น เอาสองดอก้พี่น้อง
เฮ ย
ดอกเต็มทีแต่ว่าอย่างตำได้อยู่
ได้อยู่จ้า
อย่างตำแก้วตำน้ำพริก
เฮ้
เฮ้ยแต่ละดอกนี่
ย
มันหล่นตาแท้หมดนี่เอานี่หมอมของดำอีกแล้วยายเกด
เฮ้ ย <laughs>
<laughs> แพ็คคูเลยพี่น้อง โอ้ยสีเต็มตาแล้วพี่น้องบ้านนี้
มาพร้อมด้วยสีสันเบ้ย
<laughs> มาด้วยพร้อมด้วยสีแดงเนาะมื้อนี้
แม่นจ้า
เอาส่งเป็นตะมันอยู่พี่น้อง เอาตัวนี้จุ่มยางงามเลยพี่น้องเฮ็ดก็
อุ้ย
อุ้ยเขาทาอยู่มื้อนี้ เอาพี่น้องอีกดอ้กนึงเอาสีมันเฮ็ดกอเด้อพี่น้องมื้อนี้
อุ ย ปวดเนาะ
เปิดพอสีแดงที่แหลกกับสีมันสีแดงเนาะบัดนี้พออีกแล้วเป็นแดงๆเลยพี่น้องบัดนี้
แม่นโอ้ ย
อุ้ยมีแต่ดอกงามๆเอา แมันสีแวงก็งามคือเก่าล่ะ
เอองามแล้วเนาะสีแดง
สีแดง ถือแพงแดงไว้ก่อนพี่น้อง พูด
ปืน
แดงจนสีเต็มตาแล้วเอาไปเอามา <laughs> เอาถือว่าหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ เอาจูมยางงามพี่น้องมานี่
โอ้ยยายเกดมาแข้งมันนี่
เขาทาแล้วเด้อกระแม่นอีกบ่ยายเกต
พูดพี่น้อง แม่นสองดอกที่ดอกเพิ่นมีเรื่อง
อุ้ยสองดอกยางงามบนตัวนั้น
พูด
ปีนลบหลังก็เห็นอีกพี่น้องเฮ็ดบาดนี้
พูดเฮ็ดเป็นเฮ็ดเลยพูด
เอา เฮ็ดเป็นเฮ็ดปุ้ยดอกงามแห้ง
นั่น
สุดยอดเลยยายเกตบาดนี้
โอ้ยเขาจะลุยรถแล้วกันแนว
ความหมานเป็นของเฮาแหละบาดนี้ ยางใส่ไม้ได้ห่มได้กับขอทาเนาะ
แม่นรถไปว่าหันนี่ขั้นหนึ่งเอาวาว
เอามาห่มนี่กับพออีกแล้วพี่น้องดอกนึง
มองแล้วดอกสองดอกก็เต็มตาไปต้นหนอ
มีแต่ดอกเพลอเนาะ เอาดอกนี่เพิ่นคืออยู่สิลูกเอียง
คนเอียงเด้โลกส่วนโตของเพิ่น เกิดบ่คือหมู่
ดอกยางสวยเลยพี่น้อง เอาเปิดไปตอกเมืองยายเกต
เปิดไปตองกับเฮ็ดตัวแล้ว
นั่นยางสวยเลยพี่น้องคุณ
ผมเห็นบอกผม
เอามันอีหลีมือนี่
เอาตัวนี้ก่อน เขาห่มได้ว่าสิบ่มานบ่มีเนาะ
อืมมันถูกคมอยู่คมละสองสามดอกอยู่
พวน กันเพิ่นมานเพิ่นเบาคุยกันนะ
คืออยู่พี่น้องมือนี่คืออยู่ เอายายเกตว่าไปตองโน่นๆแมนว่าสัน
โอ้ยว่าบ่ผิดปาดจ้ะโอ
จ้าอู้ยอย่างงามเลย
้ยยางสวยเลย
อู้ขอภาพในยายเกตงามแห้งอย่างงาม้เลย
เอ้า เฮ ย พอยี่เหลี่ยมยางพานแล้วเด้
ย่างขามว่างั้นนะ
<laughs> ยายเกดเห็นนั่นใบตองเห็นขามันเพิ่ง
<laughs> ย่างขามบ่เห็น อืมจำหมายได้อยู่พี่น้อง
อืม
แต่ย่างมากบ่เห็นยายเกตมาเห็นน้ำกล เอาตอนนี้เฮ็ดหน้าขาวพี่น้อง
งามคือกัน
คือเฮ็ดสิเกิดใหม่นี่เนาะ
แมนแมนเนาะว่าเฮ็ดสิเกิดมันเอาแห้งเลย
อีกดอกนึงขาวดิน
อืมงามแต่พอยี่เหลี่ยม
โอ้ดอกยางงาม
อุ้ยขา
พูน ขาอันตันเลย เอาเฮ็ดแดงแดงสำบ่
แมน
อืมแดงสำสองดอก
ปีอีกดอกหนึ่ง
อันดอกนึง
เฮ็ดเด้อนี่ <laughs> เฮ็ดคือกันเลยนี่
เฮ็ดคือกันล่ะ บ่งามรสชาติกับบ่นี้กันดอกเนาะ
แมน
เอาผึ่งดำพี่น้องมาเนี่ย
ออกจากกันสีแดงมาใส่สีดำเนาะ
อืม ออกจากสีแดงพอสีดำได้บาดอีกจุ่มนึง
ตายายเกดแน่นอนเลย
ซองไปผลพออีกบ่
ก็พอแล้วเนาะพี่ สองคน โอ้ยสามคน
โอ้ตาดีเสื้อตาเพิ่นอยู่พี่น้องพุ่น
เสือ ยังวะ
แน่นอนแห้ง
แน่นอนได้ข่อย สมบูรณ์ข่อยมักปลาอยู่เลย
เออ ต้องพอมักป่ามักเฮ็ดคักเนาะ
เออพี่โอ้ย
ปวดปวด
พี่น้องนี่บอพี่ โอ้ยสมกับมักสีดำมีดีจน
<laughs>
พี่อีกไปเยี่ยม
แน่แน่ไปเรื่อยพ่อไปเรื่อยพอเดียวนี้
แน่นอนได้ตาข่อย
มีห้อยแทะแน่
สายตาเนี่ยที่ขาดอีดีจน
พออีกบ่
พ่อแล้วเนาะ
แน่นอนอีหลีสายตานี่
แน่นอนแน่นอน พี่อีกไปเยี่ยม
แน่ซี่ไปหนาเรื่อยบาดนี้
ท้องผุน
แน่
เฮ้ยเฮ้นี่
อุ้ยจุ่มงามแห้งพี่น้องเนี่ยตุปูติปิอยู่พุ่น้
ที่เราผุน เอ ย
หมันสีดำเด้อบาดนี้
พี่หน่อยก็มีพี่
แนมไปอีกเบิ้ง
อุ้ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย
ใช่ล่ะโอ้ยจีหน่อยพกไว้
คนเนี้ยผุนป่วย
เอาแนมไปอีกเบิ้ง
หมดแล้ว
เกือบหน่อหวาดเสียว
ว้าย
เป็นจุ่มเลยพี่น้องกำลังเป็นจีขึ้นไหม
เดี๋ยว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 
เฮ็ดสิขึ้นไหมบ่เหรอ
ขึ้นไหม เอาเลยแล้วข่อยตัวนี้กันพอแล้ว
คอยเอา
อ่ะเอามือนี่พกไว้
ตัวหน่อยแห้งพกไว้
โอ้
นั่น เปเลบเซฟ
ย ข่อยตั้งไว้เหลี่ยม
โอ้เห็นน้อมอยู่ใต้ใบตองโอ้ยบ่ได้มาโดนมึงเนี่ย
แมน
ได้บ่ล่ะ
ได้ตัวนี้
ได้ดอกนึงเนาะ
จ้า
ต้นนั้นบ่ได้ดอกคือเป็นเสือ
เป็นเสื้อ
พี่ดอกพี่ที่ได้
โอ้โน้ยปวดพ่อไปยายเหลี่ยม
อุ้ยจุ่ม
เฮ้ยพกไว้เฮาพกไว้
จุ่มเป็นจุ่มเลยพี่น้อง อุ้ยฝุ่นเป็นสายเลยบัดนี้ยายเกด
เอาพี่คนเป็นหยัง
เอาทั้งฝุ่นบ่
เอาพี่คนเฮ้ย
คนที่หมานี่เลยตอนนี้
แม่นเฮ้
เป็นพี่น้องเลย
ยพ่อใหญ่เหลี่ยม
สิพ่อมึงนี่แม่นบ่
จะบัง นี่น้อยนึงคอยพกไว้
แม่นบ่นี่น้อยปิดไว้ เอาตัวเอาพ่อเอาได้
ปิดขาไปก่อนยันเขาหูว่าเขาเก็บ
เอาหมานหมานพี่น้องมานี่ พี่ยายเกด แม่นเบิดเอาโหลดไตใบตองสะแบงนี่ย่างระวังเหยียบเด้
โอ้ ย แม่นป้องคอยสิเปิดให้เบิ่ง
แม่น คอยเปิดนาน
ปูนพี่พ่อใหญ่เหลี่ยม
โอ้ย อุ้
โอ้
ย
ย อุบาดูเบียเอาพี่ก่อนนะ
ขอภาพนิ่งเนี่ยบานี่
เอาพอสีแดงนะมาพอสีดำพี่น้อง
มันสองสีเลยน้องมานี่
โอ้ย
ดำกับดำงามเด้อพี่น้องนั่นคันว่าเห็นเบิดเกิดเคลียร์ถมเป็นยังบ่เอาบ่ดอกนี่น่า
โอ้ย
<laughs> กล่องละเล่งอยู่พี่
บ่ ตัวเล็กใส่พี่เว้ย
เฮ้ย
พี่น้องเต็มตายายเกดแล้วจ้า
เต็มแท้มานี่ เอา
อีก
เอาตัวนี้เปลือพลาเลยตัวนี้ ปูน
บื้อ
บานแต่บานงามเด้อพี่น้อง หาอีกอีกดอกนึงพี่น้อง
อืมข่อยมัก
มาฝั่งนี้มันสีดำอีหลีเนาะ
หมานสีดำตาใส่ตะห่มสีดำมันมีห่มอันเฮ็ดกอเด้
เออโฮมิดกอบ่มีฝั่งทางนี้
พูนดอกหนึ่ง
ทางคนก็มีเนาะ
แม่น
เอาส่งหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เอาอีกดอกนึงพี่น้อง
อืม หมานสีดำมาฟัง
หมานทั้งแดงทั้งดำเลยมื้อนี้
แม่น
เอาล้นตาละบ่เดี๋ยวนี้
ว้าย
อุ้ย
ว่าธรรมดาเด้มัน
หมานคักเด้อพี่น้องมื้อนี้ มึงแน่
ปวด
คุณอุ้ยมึงแน่พี่น้องดอกเห็ด ดอกนี้ยังปีขางามคักแต่คุณอันตันอยู่ ข้างล่างเป็นสีแดง เดี๋ยวตอนเมื่อกะสิเอาสีแดงขึ้นมาให้เบิ่งแล้วพี่น้อง ไปดูน้ำกันต่อพี่น้อง เขาพากันพอยังยายเกด
ก็พอเฮ็ดบวก
ปวกยังล่ะ
บวกพริก
เอาน้องนงเป็นพอเฮ็ดปวกพี่น้อง
มาเบิ้งมาเบิ้ง
เอาหมานอยู่ตัวนี้
โอ้ยคนหมานเนาะ
โอ้ยผีมาเบิ้งมาเบิ้งในกระตาผีแห่งคัก
เอาข้างๆน้องเพิ่นเก็บกับพ่อคือกันพี่น้องมานี่
สัญญาณเด้อพี่น้อง
สัญญาณอะไรนี่
เฮ็ดปวกเฮ็ดปวก
หัวพริกเนาะ
มันเอาเฮ็ดปวกนี่บ่
คืออยู่ แล้วก็เอาคือฝนที่ลงได้เหมือน
แมนแมน
จะเฮ็ดหยังอะไรสิขึ้นแน่บานี่
โอ้ย พี่
เอา ตาคนเฒ่าบ่คือคนนมพอดอกเฒ่านี่ละ แสบน้ำขาได้เลยเนาะ
เท่าๆก็แซ่บเด้อแมน
อืมเห็ดปวกนี่แสบน้ำขาเด้อพี่น้อง
พี่ พี่
โอ้
ได้เก็บไปก่อนเลยฮะเว้ย
โอ้ เฮ้ย
ทางผลนี่ยังกินเนาะ
ถอยเอาจุ่มหนึ่ง
น้อยหาดีๆหาดีๆ
พูนยายเกดพูน
สักลากอยู่สิยังวะ
เอา อือมืออื่น
เอาถอยก่อนแน่พ่อใหญ่เลี่ยม
มือนตามเม็ดปวกป่ะเหรอ
ตามเฮ็ดปวกนี่แล้วพี่
มึงแน่จูมงามให้พี่น้องนั่น
โอ้ยพี่น้อง
อ๋อเมื่อสีมันมันถูกเกตเด้อบาดนี่
โอ้ยจุดบอยู่เลยความมัน
เขาท่าแห้งบาดนี่ดอกนิดหน่อยก็เฮ็ดปวกแล้วยายเกดนะ
ปวน โอ้ยเฮ็ดปวกแล้วเนาะ
นะ
โอ้ยถอดเอาเลย
ถอดเอาถอดเอาเลย เอาถอยมาพี่บาดนี่
อยากได้ข่อยคนถอดเร็วแท้เด้
อืม
<laughs>
แน่นอนแน่นอน
เฮ้ย
เอา
สายตาหากินทีละ
เอาขาลายอีกดอกหนึง
อืมสาระ
แวงแน่ก็เฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง
แมน
อ๋อเฮ็ดปวกพี่น้องบาดนี้
พี่น้อง
เฮ็ดปวกยังคือสีคือคนไทยแต่บาดนี้
เห็ดปวกน้ำแกง
ปวกน้ำแกง
อืม
มันคือดอกแหล่แท้
โอ้คนบ่ขาวเนาะ
พี่น้องแหล่อยู่แต่งาม
พี่น้อง ยายเกียรติจนตกใจ
เขาท่าแล้วพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้มื้อสิหมานเนาะยายเกดเนาะ
เฮ้ ยแมนจ้า
พี่พี่น้องมึงเนี่ย
โอ้พ่อ
อ๋อ พี่ยายเกด
เฮ้ย
นั่น
อุ้ยอันนี้แมนบ่นี่แมน
แม่น
<laughs> เอาพี่ก่อน
เอาทางนี้ก่อน เอามาแล้วพี่น้องมาแล้วบาดนี้มาหลายเห็ดเลยมื้อ้นี้
เอ ย
มันทั้งเห็ดกอทั้งเห็ดเผึ่งดำทั้งเห็ดปวกบาดนี้
มึงเนี่ยพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องตัวสองคนไปทางใดบุบาดนี้
ลงหวย
ลงหวยแล้วบ่
โอ้
เห็นเห็ดปวกแล่นลงหวยเลยเนาะ เอาอยู่โน่นพี่เด้อมันออกบาดนี้พี่ จะดอกงามๆเอา
ไปเกตเอาแถวโน่น ดิเฮ้ยไปมีเหลี่ยมเลย
เอาท่าแล้วพี่น้องพอกันเสานี่
มันมันต้องมีหมูเด้นี่
ต้องมี
เดี๋ยว
เราหาทั่วๆแถวนี้ละ พุ่นขางกระต้าพุ่น
โอ้ยพี่น้อง
อืม เอาคุณกันง่ายๆพี่น้องมั้ง
โอ้ย ว่างใจจนอันนี้โอ้ยพ่อใหญ่เหลี่ยมนี่จูมัน
จุ่มก็มีตัวนี้ ว่างกระตาใส่น่องหัน
<laughs> ว่างใจตัวดำพะโลพะงะโอ้ย
เฮ็ดปวกดอกดำ พออีกเนาะ
พออีกนุ่ม
เอาอีกยุ่มนึงพี่น้องมึงเนี่ย เป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่ ไอ้เกดเมื่อยกำลังว่าสิผ้าเมื่อพี่น้องพอเฮ็ดปวกเศร้าเมื่อยแล้วคือ
<laughs>
เอาปล่อยอีกเลยพี่น้องมึงเนี่ย้
อุ ยจูมเป็นจูมเด้อเด้อพี่น้อง
โอ้ย จุ่มตุปุอยู่
โอ้ย
เอาลุย มือที่หมานมือนี่
มือที่มัน
มันทั้งเฮ็ดปวกมันทั้งเฮ็ดกอมันทั้งเฮ็ดเปลืองดำพี่น้อง
เบิดถูกเฮ็ดอรดมึงเนี่ย
มีแต่ดอกงามๆสำหน้าแต่ละเฮ็ดนั่นพวก
แมน เฮ้ย ธรรมดามใดได้
พออีกบ่จะเกต
พ่ออีก
ตายบ่
สาม
เอาสามบานพี่น้อง
โอ้ ยกำลังงะ
เขาท่าแล้วหมดนี้เขาท่าแล้ว
พอจะได้กินแกงเห็ดปวกแล้ว
<laughs>
ปวด
เอา
หยาดหมดคนเด้อพี่น้อง
ย่างผ่านเนาะหันเนาะ
แมน
หมดก็กิน
โอ้ยมันแสบเนาะ
แสบประจักเลย เอาตัวนี้ปวกดอกเดียวบ่
ปวกดอกเดียวมันปวกน้ำแกงเลย
ว่ามันปวกน้ำแกงเนาะ
อืม
เอาปวกดอกเดียวคือกันเนาะ
แมนจ้า อ๋อ
เอาพออีกแล้วพี่น้องมานี่
เฮ้ ย
เป็นปวกน้ำแกงเนาะยายเกด
ปวกน้ำแกงจ้า
แม่นแท้เนาะ
แมนของแท้เลยอันนี้ ดอกนึงยังกินเพิ่น
ถ้าล่ำหวยดอกสิอวบกว่านี้เนาะ
แมนจ้ะ
เมื่อที่มานไปใช้กระเพาะเฮ็ดอีหลีตัวนี่
<laughs> ได้
เต็มไปแล้วเด้อพี่น้องตาหนึ่งตอนนี้
ตานี่เป็นเห็ดปวก
อืมตานี่เป็นเห็ดปวก อ๋อพี่น้องสำหรับผลงานการเดินทางเสาร์วันที่แปดกรกฎาคมปีหกหกพี่น้องหมายที่มากับปลาน้องเมกเด้อพี่น้องมื้อนี้ บ่คาดคิดว่าสิหมานน้อยยายเกต
แม่นจ้า
เมื่อวานไปป่าบันบกกับหมานเติบอยู่พี่น้องแต่ว่าหมานตั้งแต่เฮ็ดสีดำเมื่อวานนี่เป็นผึ่งดำ แต่ว่าเปลี่ยนหมายมาปลาน้องเมกมื้อนี้ปู้สุดยอดเลยพี่น้อง คักน้อยยายเกต
คักคักเทิงดำเทิงแดงเทิงปวกมื้อนี้
เฮ็ดปัวก็ได้พี่น้องนะได้แกงอ้ออยู่
เห็ดปวก อ๋อหนึ่ง
ได้แกงอ้อเทียงพอดี ส่วนอีกตานี่ก็สิเป็นเห็ดผึ่งดำกับเห็ดก่อพี่น้องหมานจนเต็มกระตา อ๋อสุดยอดอยู่พี่น้องมื้อนี้ยอดได้ยอดมัน เป็นช่วงเห็ดบ่หลายได้สำนึกก็ถือว่าสุดยอดน้อยยายเกต
จ้า
อุ้ยหมักสีสันข้างล่างกับเป็นเป็นสีดำแล้วพี่น้องนะ
เทิงดำเทิงแดงน้ำกัน
ทั้งดำทั้งแดงอยู่ข้างล่างกัน ส่วนเห็ดปวกนี่บ้ามืออื่นเป็นตาตามได้นี่
เฮ้ ย มืออื่นนี่ละ
เนาะ
แม่นจ้ามืออื่นอาจติออกหลายเด้
อืมมืออื่นอาจสิออกหลายพี่น้อง
พอมองเขาเก็บมันกำลังงะกำลังโจมนะ
อืม รอลุ้นน้ำกันพี่น้องมืออื่น ว่าเพิ่นสีเกิดตัวหรือว่าเกิดจริง เดาบ่ได้เด้อพี่น้องเฮ็ดปีนี้สภาพอากาศแปรปรวนเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝนอยู่ ก็คอยรอลุ้นล่ะพี่น้องว่าสิได้สิมานบ่สิเกิดจริงหรือเกิดเล่น ส่วนมื้อนี้สุดยอดพี่น้อง เอาหลังจากนี้ก็สิแม่นกลับบ้านล่ะพี่น้องรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องมื้อนี้กลับบ้านก่อน เก็บแห้งไว้เพราะว่าสายมาฮ้อนฮ้อน
หอนอีหลี
ฮ้อนอีหลี
บ่ได้หอนอีเหลนเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ปานเดือนหาเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่คือหนาฝนพ่อเม็ด อ่ะกลับบ้านเฮาเฮเกต
สวัสดีค่ะ
อ่ะคอยรอลุ้นน้ำยาเกตกับคนส่องป่าใหม่พี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ร่วมเดินทางน้ำกันทุกมื้อพี่น้อง ลุ้นความหมานน้ำกันทุกมื้อ
เป็นหมู่ยายเกดทุกมื้อ ใครอยู่ดอกกันเพิ่นนางเบิงนอนเบิง
พอได้ <laughs> ดีแล้วล่ะพี่น้องเพิ่นเป็นแรงใจให้ พอได้มีแห้งยางเก็บเพชรพี่น้องเอา คลิปนี้ซ้ำนี้ละพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ลุ้นน้ำกันมืออื่นพี่น้องสวัสดีครับ